เรา ขึ้นพระธาตุภูสีไหว้พระอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับลงมาข้างล่างแล้วครับ เหนื่อยเหมือนกันได้เหงื่อเลย ก็เดี๋ยวต้องรีบกลับที่พักแล้วนะครับ เพราะว่าถึงเวลาที่เราต้องเช็คเอาท์ออกนะครับ เกินมาแล้วด้วย2 นาทีต้องรีบแล้ว แต่ว่าจากพระธาตุภูสีนี่ไปที่พักเราก็ประมาณ2 นาทีนะครับ เดี๋ยวรีบกลับไปก่อน ไปเช็คเอาท์ออกก่อนนะครับ เพราะว่าเกรงใจเขานะครับ เราเกินเวลาเขา ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอจากเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอจากเรานะครับ ไปรับชมคลิปวิดีโอกันต่อเลยครับ ครับทุกคนผมก็ เดินทางออกมาจากที่พักแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เดินเล่นครับ รอเวลาเดี๋ยวจะไปขึ้นรถไฟนะครับ ตอนเย็น เพื่อกลับเวียงจันทร์นะครับ ตอนนี้ก็เลยเดินมาเล่นๆแถวๆริมแม่น้ำโขงนะครับผม กะว่าจะมาหาอะไรทานด้วยเพราะว่าเมื่อเช้าอาหารเช้าเรา ย่อยหมดแล้ว เดินกันจนย่อยแล้ว เลยเดี๋ยวจะมาหาอะไรทานหน่อยนะครับ มันมีร้านคือบริเวณรอบๆริมโขงเนี่ยจะมีพวกร้านอาหารเนี่ยเต็มเลยนะครับ เต็ม ริมฝั่งโขงเนี่ยจะมีอาหารเยอะแยะเลย ก็กำลังเลือกร้านอยู่ครับว่าจะกินร้านไหน แต่ว่า ผมจะ ที่ตามที่สัญญาไว้ว่าจะลองตำหลวงพระบางจะหาตำหลวงพระบางอยู่นะครับ ว่าร้านไหนมีแล้ว ก็จะไปชิม โอเค เดี๋ยวถึงร้านแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะทุกคนนะ เดี๋ยวหาร้านก่อนเดินอยู่ครับทุกคนผมเดินจนมาถึงร้าน นี้แล้วนะครับ น่าจะ work สุด เขาเห็นเขียนว่าจุ่มดาดนะครับ ชุดละ 49,000 กีบก็ตีว่า100ครับ แล้วก็มีหลายอย่างอยู่นะจิ้มจุ่มมีอาหารเหมือนคล้ายๆอาหารอีสานมีเฝอ แล้วก็ที่สำคัญเขามีตำหลวงพระบางด้วย ไปเดี๋ยว ลงไปกินกันดีกว่า ร้านนี้แหละครับไป นี่วิวแม่น้ำโขงเลยนะครับ เดินเข้ามาในร้านเขาเลยครับ จะเป็นชานระเบียง ที่นั่ง วิวแม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับจะมีเรือ นำออกไปเที่ยวด้วย ตอนแรกผมจะไปนะแต่คุยกันแล้วโอ้โหร้อนมากไม่ไหวครับ ขอพักก่อน นี่ วิวแม่น้ำโขงนะครับ เดี๋ยวสั่งอาหารแล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมสั่งอะไรกินกันบ้างนะครับ เมนูก็ทยอยมาเสิร์ฟแล้วนะครับ เราสั่งแค่ตำหลวงพระบางกับ
จุ่ม
เป็นดาดเนื้อนะครับผม ก็เดี๋ยวรอเนื้อก่อน ตอนนี้ตำหลวงพระบางมาแล้ว แล้วก็ เป็นแคบหมูนะครับ กินกับตำหลวงพระบาง ก็น้ำจิ้ม ผมบอกนิดนึงน้ำจิ้มที่เนี่ยจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ ของที่ลาวเนี่ยเขาจะเป็นน้ำจิ้มสไตล์แบบ
ถั่ว
เหมือนซีฟู้ดอะแต่เขาใส่ถั่วนะครับ เป็นถั่
คล้ายๆหมูสะเต๊ะ
วป่น น้ำจิ้มอารมณ์เหมือนกินหมูสะเต๊ะครับ แต่ออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆอะไรประมาณนั้น แล้วก็เดี๋ยวรอเนื้อมาเดี๋ยวผมจะรีวิวทั้งหมดให้ดูอีกทีนะครับ มาทุกคนเมนูเรามาครบแล้วนะครับ เนื้อดาดเขานี่เนื้อมาเป็นจานประมาณนี้นะชุดเท่าไหร่นะ
100
100นะครับ ประมาณนี้
49 กีบ
ไม่แพงนะทุกคนนี่
ไป 49,000 กีบ
ดูผักเบิ่มๆเลย มีผักมีวุ้นเส้นนะครับ มีไข่ ผักกาดขาวนะครับ แล้วก็ผักบุ้ง แล้วก็ตำหลวงพระบาง ที่รีเสิร์ชให้ดูเมื่อกี้ นี่ตำหลวงพระบางนะครับ เส้นเขาจะเป็นเหมือนที่ผมบอกอะเหมือนเส้นใหญ่ เหมือนก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่อะ เป็นมะละกอแต่เส้นอะเขาฝานมาเป็นเส้นเหมือนเส้นใหญ่ กินคู่กับแคบหมูนะครับ ก็น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มเหมือนที่ผมบอกคือ เขาจะใส่ถั่วนะครับ เป็นเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นเหมือนน้ำจิ้มหมูกระทะเนี่ยแต่เขาจะใส่ถั่วมาด้วย ก็จะมีเครื่องเคียงมาให้นะครับ พริกกระเทียม ของโปรดเรา โอ้กระเด็นกระเด็น เดี๋ยวมาชิมกันครับทุกคน นี่ชิม ตามที่สัญญาจะไปวังเวียงกินตำวังเวียงมาแล้ว หลวงพระบางก็ต้อง ตำหลวงพระบางครับลองชิมดู
แต่ก็อร่อยอยู่นะก็เหมือนต้นฉบับอะเธอมันก็
อร่อยนะ รสชาติ เปรี้ยวๆแล้วมีน่าจะใส่กะปิด้วย เปรี้ยวๆเค็มเนี่ยคือเค็มกะปิกลิ่นกะปิแรงอยู่ อร่อยนะไม่ค่อยว่าไม่อร่อยอร่อย แคบหมู แต่เนี้ยต้องเรียกว่าโคตรแคบหมู ใหญ่มาก แล้วก็มาหลวงพระบางนะครับก็ต้องนี่
เบียร์หลวงพระบางขาดไม่ได้
เบียร์หลวงพระบางทุกอย่างวันนี้เป็นหลวงพระบางหมดต้องเป็นหลวงพระบาง
เขาเรียกว่าเซ็ตหลวงพระบาง
Happy Meal หลวงพระบาง
เธอหยิบอันนั้นมาเดี๋ยวลงให้
ไป กินข้าวกันครับทุกคน นี่เนื้อ
เนื้อกับหมูราคาเดียวกันนะคะ
นี่แปลกเลยนะราคาเนื้อกับราคาหมูชุดราคาเท่ากันเลย แต่เนื้อผมว่าปริมาณอาจจะน้อยกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าไม่ได้สั่งชุดหมู เนื้อแรกที่หลวงพระบาง ชิมหน่อย กินกับน้ำจิ้มเขาเนี่ย อร่อยนะ ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไร อร่อย แต่ว่าแอบเหนียวนิดนึง มี texture ให้เคี้ยวเคี้ยวหน่อย
กินกิน
แหมคุณจะเอาอะไรมากจริงนะ ชุดละ100นะ ค่าแก๊สกระป๋องเขาก็เท่าไหร่แล้ว ก็เป็นโรงเรียนมัธยมนะครับ ในตัวเมืองหลวงพระบาง ที่เนี่ยทั้ง พนักงานเอกชนหรืออะไรต่างๆ แม้กระทั่งนักเรียนผู้หญิงนะครับ เขาก็ ใส่ผ้าถุงนะครับ ผ้าซิ่นมาเรียนกันทำงานกันนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ น่ารักดีนะ ผมว่าเขาก็รักษาขนบธรรมเนียม ของเขาไว้นะครับ
ทั้งหมดโดนนะติดต้นโต
น่ารักดีเด็ก
มีแต่เฟือง
ๆก็ เดินเล่นครับ ใกล้ถึงเวลาที่จะกลับแล้ว
ไปเดินตลาดดารา
ที่จะไป สถานีรถไฟเดี๋ยว ผมว่าผมจะไปเดินตลาดดารานะครับ อยู่ใกล้ๆที่พักก็เลยเดินเล่นไปแวะไปตลาดเขาอีกแป๊บหนึ่งยังเหลือเวลา ไปดูว่าเผื่อมีอะไรซื้อติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านนะครับ ไปเดี๋ยว ขออนุญาตเดินก่อน เดี๋ยวถึงจะถ่ายให้ดูครับทุกคนครับ แล้วก็เดินมาถึงตลาดดารานะครับใน Google Map นะครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าตลาดเขาค่อนข้างเงียบนะ ไม่มีใครมาเดินเลย ผมมามีนักท่องเที่ยวอยู่ 2-3 คนเดินไปไหนแล้วไม่รู้ พอดี แฟนเข้ามาดูรองเท้านะครับ
สวย
กำลังลอง สวยสวยอยู่ ได้ไหมตกลงได้ไซส์ไหม
ก็เขาลดให้แต่ว่ามันเกินแต่เขาบอกว่ายืดใช่ไหม มันยืดได้
อ๋อ เหลือเท่าไหร่
23
230,000
240,000 อ๋อ
เอาสิ เอา
เอาขึ้นมา
230,000 กลีบนะครับ ก็ตกประมาณ400กว่าบาท 460 ประมาณนั้นนะครับ กับค่าเงินตอนนี้นะ ผมมาตอนนี้ก็เป็นช่วง เดือนพฤศจิกายนนะครับ 2022 ไม่ค่อยมีอะไรนะ ตอนแรกนึกว่าจะมีอะไรเยอะ เห็นมันอยู่ใน Google แล้วก็ตลาดใหญ่อยู่ แต่ น่าจะเจ๊งกันไปหลายร้านเลย เงียบเหงา หรือวันนี้เขาไม่เปิดหรือยังไงนะ <laughs> ไม่แน่ใจ มีนักท่องเที่ยวเดินอยู่ไม่กี่คน ส่วนใหญ่จะเป็นพวกรองเท้านะครับ เสื้อ แว่น หมวก สวัสดีครับทุกคนเราก็กำลังเดินทางไปที่สถานี รถไฟนะครับของ หลวงพระบางนะครับผมตอนนี้อยู่บนรถตุ๊กๆนะครับ ก็สรุปรถตู้ที่ตอนแรกที่เจ้าของ เขาดีลไว้ให้อ่ะเขาดันลืมเรานะครับ นี่จะตกรถไฟแล้วนะเนี่ยเวลาเฉียดฉิวเลยนี่เขาเลยให้ตุ๊กๆอีกคันหนึ่งมารับนะครับที่เจ้าของก็ แอบโกรธรถตู้นิดนึงนะว่าไม่มารับเรา ทำให้เขาเสียด้วยอันนี้ก็เลยเรียกตุ๊กพี่ตุ๊กๆมารับแทนนะครับนี่พี่ตุ๊กๆก็กำลังซิ่งให้อย่างเต็มที่เลย เดี๋ยวไม่ทัน
นี่แหละเขาลืมเอง
ใช่พี่เขาช่วยเต็มที่นะพี่เจ้าของโรงแรมแต่รถตู้ดันลืมจริงๆ ก็ไปครับเดี๋ยวกำลังรีบไปครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงนิดๆแล้วครับของที่นี่นะครับ กำลัง รีบซิ่งไปเลยเสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวถึงที่นั่นผมค่อยถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ เพื่อนๆเรามาถึงนคร มาถึงรวนไปหมดแล้วผมสถานีรถไฟนะหลวงพระบางครับผม ต้องรีบนะครับ
เฉียดฉิวมาก
เฉียดฉิวมากครับเวลาแต่ก็ทันครับดูแล้วน่าจะทันเดี๋ยวรีบวิ่งเลยครับผมตอนกลางคืนที่สถานีเขาเปิดไฟด้วยนะอย่างสวยเลย ไม่รู้จะเห็นไหมนะนี่
ไปมากครับพี่น้อง
อย่างสวยเลยเพื่อนๆตอนดึก
ถ่ายตรงนี้เนาะหรือว่าขึ้นตรงลิฟต์
ๆอ๋อ
ตรงลิฟต์เลยค่ะ
ต้องรีบเลยก็ได้ครับ
ครับ
ก็เป็นอย่าง
ขอบใจหลาย
โอ้ยขอบใจหลายๆ เกือบตก
นิดเดียว
ดียังทันเหลืออีก20 นาทีครับ
ได้อยู่
สวยมากเลยทุกคนตอนดึกๆสวยเลยไฟ ให้พี่เขา
เท่าไหร่ก่อนนะ นับเอง
120,000
แสน โอ้ยนี่ค่ะขอบใจหลาย
โอเคโอ้ขอบใจมากๆเลยขอบใจหลายๆ เดี๋ยวไม่ทัน
ลิฟต์ลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ มีลิฟต์
นี่มีลิฟต์ด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับมีลิฟต์เพื่อขึ้นไปที่ตัวอาคารนะครับผม ไปกดด่วนเลยเราเกือบตกแล้ว
จะไม่ทันละค่ะเพื่อนๆ
รถ
คือ20นาทีเพื่อน
ตู้วางงาน
คือ20นาทีเพื่อนๆอาจจะคิดว่ามัน ทันยังไงก็ทันนะ
ที่ ไม่ผมเตือนเหมือนที่ผมเตือนเพื่อนๆอ่ะรถไฟที่เนี่ยเขาออกเป๊ะมากเหมือนเครื่องบินเลยนะ
แต่คือเราต้องไปเช็คอินไง
ใช่แล้วมันต้องเช็คอินก่อน ชั้นหนึ่ง
โอเค
คือที่เนี่ยรถเหมือนเครื่องบินเปียบเลย
อุ้ย หัวกระเซิง
ถ้าออกเท่าไหร่ตามตั๋วก็คือเท่านั้นเลย นะครับ
หัวดูหัวกระเซิง
พอหัวผมก็กระเซิง ไป โอ้เอ้ยแต่คนก็ยังมีอยู่
ไป
น่าจะรอบเดียวกันเนี่ยแหละไป
ยังไงเราต้องเช็คเอาท์จะได้ถ่ายรูปไหมอะอยากถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อนได้รูปหนึ่งสักรูปสองรูป
นี่ไงเขาถ่ายกันตรงเนี้ย
ยังทันอยู่ทุกคนยังทันอยู่ยังมีคนอยู่ผมว่าน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแหละของวันนี้
เร็วนับ1 2 3ถ่ายรูปแล้วรีบเข้าไปข้างใน
เพราะว่าที่ผมซื้อเนี่ยเป็นรอบสุดท้ายนะ6 โมงเนี่ย ทันอยู่เลยแล้วตอนดึกสวยด้วย มาถ่ายรูปก่อน สวยไหมเพื่อนๆสถานีหลวงพระบางนะครับตอนดึกจริงๆทุกสถานีคงสวยแหละแต่เรา
แต่ว่าเรามา
มันเรามากลางวันอันนี้กลางคืนก็เลยได้ไป เดี๋ยวรีบถ่ายแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเช็คอินนะครับ ไปทุกคนเราเข้าสถานีก่อนรีบไปเช็คอินนะครับไป
อันนี้ของพระอาจารย์แล้วก็เปลี่ยนซิมเลยจ้ะ
ไม่ตอบเลย ก็เหมือนเดิมครับทุกคนทำเหมือนเดิมกับเหมือนทุกๆสถานีที่เราไปนะครับเอาพาสปอร์ตแล้วก็ตั๋วให้เขาตรวจก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอากระเป๋าไปสแกนด้านในนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ไม่วุ่นวาย เหมือนเดิมโอเคครับ ไป รีบเข้าไปเช็คอินเราไม่ตกแล้วครับถ้าถึงขั้นนี้แล้วไม่ตกแล้วแล้วก็ข้างในก็เป็นผู้โดยสารที่รอรอบเดียวกับเรานะครับรอบเราจะเป็นรอบสุดท้ายคนน่าจะเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมเอากระเป๋าสแกนก่อน โอเคทุกคนเราก็เช็คอินเรียบร้อยนะครับไม่ตกแล้วยังไงก็ไม่ตก รถไฟแล้วครับเข้ามาข้างในแล้วครับ
อันนั้นที่จอดอยู่นั่นคืออะไรอ่ะ
บอกเลยว่าคนเยอะมากๆนะครับวันนี้ หรือรอบเราแล้วน่ะ
เฮ้ย
ใช่เขาเรียกแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ คนก็มารอต่อคิวกันออกไปรอรถไฟนะครับ เป็นรอบสุดท้ายของที่นี่นะครับคนก็เลยเยอะค่อนข้างเยอะมากเลยครับ แต่ก็เดี๋ยวจะต้องไปแวะสถานีในสถานีถ่ายลงที่วังเวียงด้วยนะครับจุดหนึ่งแล้วก็ ที่หลักก็คือ เวียงจันทร์นะครับ ตอนนี้รถไฟของเรานะครับทั้งขบวนกำลังแตกตื่นกันนะครับเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับทุกคน พอดี สถานีรถไฟนะครับของลาวจีนเนี่ยวันที่3 ธันวาเนี่ยจะครบรอบ3 ปีจะครบรอบ1 ปีนะครับ เขาก็เลยมี พิเศษให้ก็คือ เขาจะมีกุญแจซ่อนอยู่ที่เบาะของผู้โดยสารนะครับเขาบอกว่าให้ลองค้นหาดูถ้าใครมีกุญแจอยู่ใต้เบาะของคนนั้นนะครับเบอร์นั้นนะคือเขาสุ่มไว้นะครับ ถ้าเกิดใครเจอก็จะสามารถใช้บริการนั่งรถไฟฟรีในวันนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ประมาณนี้ครับ